ครับ เราก็มาประเด็นที่คุณอำนาจก็สอบถามเข้ามาพอดี แปลว่าเป็นประเด็นร้อนที่คนอยากฟังนั่นแหละนะครับ ก็เรื่องของการควบรวมระหว่าง GULF กับ INTUCH นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะตั้งเป็นบริษัทใหม่ ก็คือเขาเรียก Amalgamation นะครับ ก็คือ GULF บวก INTUCH กลายเป็นบริษัทใหม่ ก็คือ A บวก B เป็น C นะครับ ก็เอ่อน่าสนใจมากนะครับ แล้วก็เอ่อโครงสร้างเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีภาพให้ดู ก็ทาง Singtel ก็จะเข้ามาถือด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการรวมระหว่างธุรกิจที่เป็น เอ่อด้านของ telecom แล้วก็บวกกับธุรกิจโรงไฟฟ้าของ GULF ไปเลยนะครับ
อืม จริงๆเขาเป็นกลุ่มเดียวกันอยู่แล้ว ถ้าใครที่ตามตลาดหุ้นก็จะรู้อยู่แล้วว่า GULF ก็เข้ามาซื้อ InTouch กับ Advance มาสักระยะหนึ่งแล้วที่จะคล้ายๆกับว่าจะพยายามทำอะไรธุรกิจใหม่ๆกันขึ้นมา อันนี้ก็ถือว่าทำให้มันชัดเจนขึ้น ทำให้มันดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ
ครับ ซึ่งการควบรวมนะครับ มาดูภาพของโครงสร้างนิดนึงแล้วกัน ก็คือจะเห็นว่าภาพทางด้านซ้ายเนี่ยเป็นโครงสร้างเดิมก่อนจะปรับนะครับ ก็ GULF เนี่ยเขาจะถือ InTouch อยู่ แล้ว InTouch ก็จะไปถือ เอ ไอ เอส อีกทีหนึ่งนะครับ ส่วน Singtel เนี่ยเขาไม่ได้ถือ GULF นะครับ ก่อนหน้านั้นเขาคือเขาเป็นคนที่ถือ InTouch มันอยู่นานอยู่แล้ว
อืม
แต่พอรวมนะครับ ถ้าดูดีๆเนี่ย เอ่อ เอา GULF มารวม InTouch เนี่ยกลายเป็นบริษัทใหม่นะครับ หรือตรง NewCo ที่เป็นสีฟ้าอ่อนๆตรงเนี้ย กลายเป็นว่า Singtel เนี่ยก็จะกลายเป็นคนมาถือ NewCo ไปนะครับผมก็อันเนี้ยมองในเชิงลบได้นิดนึงตรงที่ว่าคือเดิมทีมันก็รู้อยู่แล้วนะว่า Singtel แอบอยากจะ exit
อืม
นิดนึงอยู่เหมือนกันสำหรับ
ใช่
InTouch นะครับ แต่ก็เขาก็ทยอยทยอย exit ไปแหละ ทีนี้พอเขามาถือตัว NewCo ที่มันมีธุรกิจไฟฟ้ามาด้วยเนี่ย ซึ่งไม่แน่ใจว่ามันตรงกับวัตถุประสงค์ลงทุนแรกเขาหรือเปล่า
อืม
อาจจะมีผลหรือเปล่าว่า อ่า อย่างนี้ก็ยิ่ง incentivize ให้ผู้ถือหุ้นที่ต่างประเทศเขาอยากจะขายหรือเปล่านะครับ ก็จะเป็น overhang อันนี้ถ้ามองในมุมลบนะครับ แต่ส่วนตัวมองว่าอาจจะไม่ได้มีผลมากขนาดนั้นนะครับ
ซึ่งก็อันนี้ อันนี้มองว่าถ้าสมมติขายเนี่ย Singtel ก็อาจจะขายให้ GULF เลยก็ได้เหมือนกันอันนี้ก็มี
อืม
มีโอกาสเหมือนกันนะครับ แต่โดยภาพรวมเนี่ยการควบรวมเนี่ยในรายละเอียดมันยังออกมาไม่ ไม่ครบนะครับ เมื่อวานเป็นการประกาศเบื้องต้นแล้วก็พวกตัวเลขต่างๆออกมา ก็เลยทำสรุปตัวเลขมาให้เป็น อันนี้อาจจะแคปหน้าจอแล้วไป ไปดูรายละเอียดกันเพิ่มเติมได้ แต่ว่าโดยคร่าวๆก็คือจะมีทุนจดทะเบียนประมาณสักหมื่น หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้าน แล้วก็เป็น อ่า หนึ่งบาทต่อหุ้นนะครับ แล้วก็จะแปลงสภาพของ GULF กับ InTouch ตามตัวเลขเลยก็ หนึ่ง หุ้นกว่าๆเนี่ยเป็น หนึ่ง หุ้นของ NewCo นะครับ งั้นผู้ถือหุ้นของ GULF กับ InTouch เนี่ยถ้าไม่ทำอะไรเลยคุณก็จะไปถือหุ้นใหม่ที่ NewCo แล้ว GULF กับ InTouch สุดท้ายก็คงจะต้อง delist แล้วก็เป็นบริษัทใหม่เข้ามาจดแทน มันก็จะเป็นภาพเดียวกับ True กับ ดี แท็ก นั่นแหละนะครับ ถ้าใครผ่าน ผ่านตรงนั้นมาเนี่ยกระบวนการก็จะเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ระหว่างนั้นก็จะมีการเสนอหุ้น Advance กับไทยคม เพราะว่าด้วยความที่มัน มันเป็นแบบ
มันเข้าเงื่อนไขต้องทำ tender offer นะครับ
ต้องต้องทำถ้าหุ้นขาย ต้องทำ tender offer ใช่ แล้วก็เลยมีการเซตราคาออกมาแล้ว ก็คือจะซื้อ Advance ที่ สองร้อยสิบ หกจุดสามศูนย์ บาทนะครับ นี่ก็คงใช้ราคาเฉลี่ย เพราะก่อนอันนี้เราก็จะเห็น Advance เนี่ยอยู่ใกล้ๆแตะประมาณช่วง สองร้อย อยู่สักพักหนึ่งอยู่เหมือนกัน ราคาก็เลยต่ำกว่าราคาตลาดตอนนี้นะครับ ก็จะซื้อทั้งหมดเนี่ยห้าร้อย กว่าล้านหุ้นนะครับ ห้าร้อย กว่าล้านหุ้น หรือประมาณสัก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของทุนจดทะเบียนนะครับ ถ้าไทยคมเนี่ยก็ราคาเสนอซื้อก็จะเป็น สิบเอ็ด บาทนะครับ ก็จะใกล้ๆกับราคาปิดของตลาดนะครับ ก็ หกร้อยสามสิบสี่ ล้านหุ้น ก็ประมาณสัก ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของทุนจดทะเบียน อันนี้ถามว่า มี Advance มีไทยคม ต้องจะต้องไปขายไหม อันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าจะไม่ต้องก็ได้ เพราะถ้าโอเคที่จะถือต่อมันก็ไม่มีประเด็นอะไร เพราะว่า Advance กับไทยคมเนี่ยเขาจะไม่ delist นะครับ ก็ยังอยู่ในเซตต่อเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เชื่อว่าในด้วยราคาตรงนี้เนี่ยก็ไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องไปขายตัวตาม Tender Offer แต่แน่นอนพวกนี้เนี่ยก็จะมาสรุปกันอีกทีเนี่ยหลังประชุมผู้ถือหุ้นนะครับ ก็จะมีประชุมผู้ถือหุ้นเนี่ยน่าจะ
ประมาณเดือน
สามตุลาก็จะใช่ก็อีกสักพักหนึ่งเลยนะครับ
ตุลาใช่ครับ
แล้วเดี๋ยววันสองวันนี้เชื่อว่าจะมีรายละเอียดออกมาเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เรื่องของการควบรวมอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังยังยังไม่มีรายละเอียดแบบออกมาแบบชัดขนาดนั้น นี่เป็นประกาศในเชิงว่าเออประกาศที่จะควบรวมแล้วก็มีตัวเลขพวกนี้ออกมานั้นก็ถือว่าโดยภาพรวมสรุปอย่างนี้นะครับว่าถ้ามี GULF มี INTUCH อยู่ถือไว้ก็ได้เพื่อจะไปเป็น NewCo เลย เพราะเชื่อว่า NewCo เนี่ยน่าจะเป็นในเชิงบวกนะครับ
อืม
มี Advance ไม่จำเป็นต้อง Tender ถือต่อได้ เพราะไม่ได้ delist มีไทยคมไม่จำเป็นต้อง Tender เพราะไม่ได้ delist นะครับนี่ก็แต่ถ้าใครคิดว่าเออถ้าถ้าวันที่เขามาเสนอขายแล้วไอ้มันเสนอซื้อแล้วราคามันในตลาดมันถูกกว่าแล้วอยากขายก็ไม่ไม่ได้เป็นประเด็นอะไรนะครับเพราะ
ครับ
เราก็เชื่อว่าสุดท้ายสองตัวนี้ก็น่าจะยังอยู่ในตลาดไม่น่าจะมีประเด็นถึงขนาดถึงขนาดว่า Tender ครบจนต้อง delist อะไรแบบนี้นะครับ
ครับ อันนี้ไบร์ทเสริมนิดนึงก็ เอ่อ ตัวของการ tender offer เนี่ย จริงๆมันจะเข้าตัว conditional tender offer อยู่แล้วแหละ เขาก็เลยใช้คำว่าจะเป็น voluntary ไปเลยดีกว่ายังไงมันก็ต้องทำ
อืม
tender ก็ใช้คำว่า voluntary แต่ว่าไม่ได้เพื่อที่จะออกตลาดนะครับ แล้วก็ เอ่อ ในมุมนึงเนี่ย การที่ราคาอย่าง Advance เนี่ย สองร้อยสิบหก บาท ถ้าดูราคาณหุ้นวันเนี้ย จริงๆ Advance ตอนนี้มันแพงกว่านะครับ
อืม
ก็สะท้อนว่าเขาอาจจะไม่ได้อยากทำ tender ขนาดนั้น
ใช่
ก็เลยตั้งราคาไว้ด้านล่างนะครับ ตัวไทยคมก็เหมือนกัน ไทยคมตอนนี้อยู่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง
อือฮึ
เอ่อ ตอนราคาเสนอซื้อก็ สิบเอ็ด นะ มันก็ดูแฟร์ๆนะครับ เหมือนไม่ได้อยากซื้อขนาดนั้น เพราะปกติเนี่ย เอ่อ ถ้าไปดูคนทำ tender offer แล้วเขาอยากจะซื้อเนี่ย เขาจะตั้งราคาค่อนข้างสูงนะครับ
อืม
แล้ว เอ่อ ราคาหุ้นมัน มันค่อนข้างจะ lead ราคาหุ้นได้เหมือนกัน ถ้าเกิดตั้งราคาทำ tender offer สูงกว่าราคาตลาดนะครับ แต่ในกรณีนี้เนี่ยที่ตั้งต่ำกว่าเนี่ย เอ่อ คือไบร์ทมองว่าอย่างงี้ ถ้าปกติเวลาคนตั้งสูงกว่าราคาหุ้นมันจะพุ่งใช่ไหม
อืม
คำถามก็คือตั้งต่ำกว่าราคาลงหรือเปล่านะครับในมุมของไบร์ทเนี่ยไบร์ทมองว่าไม่
อืม
ไม่ลงนะครับ
อืม
เอ่อ มองเป็นบวกด้วยซ้ำนะครับ ถึงแม้มันจะไม่ได้บวกเหมือนกรณีตั้งสูงกว่าราคา ตลาดก็จริงนะครับ แต่ว่ามันเหมือนเป็นการเซตราคาต่ำสุดเป็นการเซตราคา
อือฮึ
floor ไว้นะครับ
อืม
เพราะว่าถ้าเกิด Advance มันลงมาต่ำกว่า สองร้อยสิบหก มันมีคนจ่อจะซื้อ
อืม
แต่ว่าก็ if ใหญ่ๆ ตรงที่ว่า เอ่อ ต้องผ่านผู้มติผู้ถือหุ้นนะวันที่
อืม
สาม ตุลา อันนี้ยังไม่ ไม่ได้ final ขนาดนั้นนะครับ แต่ก็คิดว่าน่าจะระดับหนึ่งแหละ คิดว่าไม่น่ามี น่าจะทำแหละนะพี่มนต์
อืมน่าจะน่าจะไม่มีปัญหา
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนมันเซตราคา floor ไว้ Advance ไม่น่าจะต่ำกว่า สองร้อยสิบหก เพราะว่าถ้าต่ำกว่ามันก็น่าจะมีคนมาซื้อ
อืม
เอ่อ มันก็เหมือนเป็นการ cap downside นะ แต่ upside มันยังไม่จำกัด แล้วก็บวกกับมุมมองเรานะ เราก็ยังชอบ Advance อยู่นะครับช่วงนี้จริงๆเราแนะนำให้
อืม
switch จาก True มา Advance ด้วยนะครับ Target Price Upside อะไรต่างๆ มันค่อนข้างเยอะกว่า แล้วก็มีปันผลด้วย
อืม
นะครับ ส่วนเรื่องของการ swap กันเนี่ย เหมือนว่ามันก็จะมี conditional นิดนึง ถ้าเกิด swap เนี่ยเขาจะมีปันผลตัว InTouch ให้ สี่บาทห้าสิบ ใช่ไหมพี่มนต์ก็
อืม เป็น Special Dividend
เอ่อ ใช่ครับ คิดว่าน่าจะขึ้นอยู่กับว่าเขาผ่านไหมแหละ ถ้าดีลนี้ไม่ผ่านก็ไม่น่าจะมีการจ่าย
อืม
Special Dividend แต่เหมือนที่สอบถามพี่เล้งนะครับ ก็ เอ่อ ไอ้ ด้วยความที่ ratio เนี่ย ถ้ามาคำนวณเนี่ย เหมือนมันจะ เอ่อ ถ้า Gulf แปลงไปตัว NewCo เนี่ย มันค่อนข้างจะแฟร์ๆนะครับ
อืม
แต่ตัว InTouch แปลงไป NewCo มันดูอาจจะ Underprice นิดนึงนะครับ แต่พอมาคำนวณไอ้ตัวปันผล สี่จุดห้า บาทต่อหุ้นเนี่ย มันดูแฟร์ๆเท่ากัน ก็เลย มันเป็นตัวนี้แหละที่ทำให้มันชดเชย ratio มันโอเค
อืม
นะครับ ถ้าไปคำนวณแบบ เอ่อ ลึกมากขึ้นนะครับ ก็รวมๆแล้วเนี่ย ไบว่า ไบว่า InTouch กับ อ่า ไม่ใช่ ตัว Advance กับตัว Gulf เนี่ย วันนี้น่าจะขึ้นนะ
อืม
แล้วก็อีกอันนึงที่สำคัญนะครับ ก็คือการที่ ratio มันเซตมาค่อนข้างแฟร์แล้วเนี่ย สมมติถ้าเกิดวันนี้เราเห็นหุ้น InTouch ขึ้น แล้วหุ้น Gulf ไม่ขึ้นเนี่ย อันนี้ถือว่าเป็นการ mispricing ของตลาดนะ
อืม
อาจจะหาจังหวะ ทำให้ มันก็ไม่เชิง arbitrage นะ แต่ก็คือเป็นการ adjust ราคาได้ ก็คือถ้า InTouch ขึ้นแล้ว Gulf ไม่ขึ้นนะ ซื้อ Gulf เลย
อืม
นะครับ หรือว่าถ้า Gulf ขึ้น InTouch ไม่ขึ้นเนี่ย ก็ซื้อ InTouch เลย แต่รวมๆเนี่ย
อืม
มองเหมือนพี่มนต์ว่าข่าวเนี้ยน่าจะทำให้มี volume แล้วก็เข้ามาเทรดใน
อือฮึ
ในตัว Gulf แล้วก็ Advance ถ้า ถ้าเป็น ไบต์ เนี่ย ไบต์จะไม่ดูตัว InTouch เท่าไหร่ เพราะว่า หนึ่ง ก็คือสมมติถ้าเราเล็งเรื่อง Special Dividend เนี่ย เราจะไปโดนภาษีทำไม
อืม
ในเมื่อกฎ เอ่อ ถ้าตลาดมีประสิทธิภาพเนี่ย Gulf กับ Advance ด้วย ratio เนี่ย มันควรจะขึ้นพอๆกันอยู่แล้ว ก็ไปซื้อ Gulf ดีกว่า
อือฮึ
นะครับ สำหรับไบต์ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยที่น่าสนใจก็คือการที่เขารวมกันเนี่ย เอ่อ ก็แอบชม เอฟ เอ เขานิดนึงนะว่าค่อนข้างเก่ง เพราะว่าพอรวมกันเนี่ย Gulf ที่ผ่านมาต้อง ถ้าดู balance sheet เขานะครับ คือเขาโตเร็ว
อืม
แต่ว่าโตเร็วแน่นอนก็ต้องมีการกู้ หนี้ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม ใช่
ทีเนี้ยพอมารวมกันเนี่ย balance sheet มันจะดีขึ้น
อืม
นะครับ พอ balance sheet ดีขึ้น debt covenant อะไรต่างๆ มันก็จะดูดีขึ้น ก็มันก็สะท้อนเหมือนกันว่า เออ อย่างนี้ก็มีโอกาสที่จะเติบโตในอนาคตมากขึ้น เป็นการส่งสัญญาณว่า อ่ะ อาจจะกู้ได้มากขึ้นในอนาคต
อืม
balance sheet ดีขึ้นแน่นอนอีกอันนึงก็คือต้นทุนทางการเงินก็ลดลง
อืม
นะครับ มันก็เลยมองรวมๆเนี่ยเป็นบวกนะครับ ก็ชอบ ถ้าถามไบร์ทนะ ไบร์ทว่าบนข่าวเนี้ย ไบร์ทเล่น Gulf เบอร์หนึ่งนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ Advance ก็เล่นได้อยู่เหมือนกัน เพราะว่าเหมือนมีคนมาตั้งราคาฟลอร์ไว้ให้
ใช่แล้วก็อย่าลืมครับว่า InTouch เนี่ยเอาจริงๆตอนนี้ก็แทบจะไม่มีธุรกิจละหลักๆก็จะเป็น
ครับ
Advance อยู่แล้วมันก็เหมือนกับเป็นการ
ใช่
merge ให้มัน ลงตัวในระดับหนึ่ง
อีกจุดหนึ่งเหมือน เหมือนเขาอาจจะอยากแก้ปัญหาเรื่อง holding discount ด้วยนะครับเพราะว่าคือ
อืม
InTouch เนี่ยมันไม่เหลืออะไรแล้วไทยคมก็ออกไปแล้ว
โดนตลอด
มันก็เลยเหมือนแบบไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น แต่พอมารวมอยู่ใต้
อืม
GULF เนี่ย มันจะกลายเป็นว่า GULF ก็มีล่าสุดไปลุย Data Center นะพี่มนต์ลุยเรื่องของ
อืม ใช่
เอ่อ Data Center แล้วก็ เอ่อ มีธุรกิจโรงไฟฟ้าเข้ามาด้วยนะครับ มัน blend อะไรที่มันดูมี growth เนี่ย จากเดิมที่ InTouch มันแค่เป็นบริษัทที่ถืออีกบริษัทหนึ่ง มันก็จะโดน holding discount แต่พอไป blend เนี่ย ตลาดอาจจะไม่ได้ใส่ holding discount เท่าเดิมนะครับเพราะว่า
อืม
เอ่อ ธุรกิจอื่นๆมันก็ดูมี potential อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ได้ประโยชน์ขึ้นมาอีกสำหรับ GULF นะครับ
อืม
แล้วก็เลยมองว่า เออ วันนี้ GULF น่าสนใจนะครับ แล้วก็ตอกย้ำภาพที่เป็น top pick ของเราด้วยอยู่แล้วนะครับ
อืม
รวมถึงพวกแผน พี ดี พี hearing อะไรต่างๆ อันนี้ก็ยัง on on track นะ เราก็คิดว่าน่าจะเป็น positive กับตัว GULF อยู่แล้วนะครับ ก็น่าสนใจวันนี้ GULF แปลว่าเด่นนะ
ใช่ครับ